สวัสดีครับนี่ก็เกม ARK ครับผมจะไปที่รัง wyvern กันนะครับผมคือผมไปแตกมาเมื่อกี้นะครับผมจะไปเอาไข่รังแล้วมา ดูกันว่า <coughs> มันจะเกิดไหมครับไข่ ผมไปวี survey มาแล้วก็ยังไม่ยังไม่ได้ดูนะครับว่าเกิดไหมแต่ว่าก็ ต้องลองดูก่อน ใกล้แล้วน่าจะแถวนี้ปะ หรือมั่ว อาจจะมั่วต้องไปอยู่ขอบนู้นเหรอมั้งน่าใช่ นกตายไปตัวหนึ่งแล้วนะครับผมเอานกไปแลกเพื่อไข่ wyvern อันเดียวดีไม่ใช่นกตัวนี้ครับตัวนกตัวนี้เป็นนกตัว speed ที่เก็บไว้ที่บ้านดี โกเลม น่าจะโกเลมแหละ เดี๋ยวนี้ก็มียาวๆนะครับผม น่าจะเป็นตรงนี้นี่ไง นกกู มังกรชั่ว ร้อนโอ๊ยผิด จะไม่เป็นการเสกของอะไรทั้งสิ้นนะครับผมเกมอันนี้ โอ้เสียดายว่ะ แต่ระหว่างทางก็ได้ได้อันดับแรกอันดับแรกก็ได้ของดี เราไปดูแล้วกัน
อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรเลยปลาเต็มน้ำอัลลอฮฺอักบัร ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ให้ลิกกี้วันนี้ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ให้ลิกกี้ผมเต็มน้ำเรือเลย ขอบคุณกับลิกกี้แต่อัลลอฮ์ก็แต่อัลลอฮ์
แล้วตัวชิ้นนี้เลเวลตันแล้วด้วยอัพ stamina เพิ่มตายไปดิ ดอกเตอร์เน่าวะตัวนี้ โอ้ โอ้จะกดกินช่างมันเถอะ บินดูอีกรอบนะ มีรอบนี้กูไปจริงๆละ
ฟันหน้ามึงหายไปสองสามซี่กูนับดูมันไม่ครบ และแก๊งกูชื่อเสงเพลงสาวๆเลยไม่ค่อยมอง และพวกกูแม่งไม่มีจะแดกสาวๆเลยไม่ค่อยจอง และฟันกูแม่งเหลืองจริงไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ทอง และตูดเมียมึงหน้าตบแต่ว่ามันไม่ใช่กลองกูตดจนตูดบิดเบี้ยวเหมือนปลาทูแม่กลอง มึงโดนกูจับตรวจเยี่ยวอยู่สตูม้าทอง แล้วลาบเลือดแม่งเด็ดจริงแต่ว่ากูยังไม่ลอง
เฮ้ยเฮ้ยมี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 เหี้ยมี ไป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  มันมีไอ้เหี้ยมันมี ไอ้มีตัวตามใช่ไหมเออโหมันมี เชื่อนึกว่าไม่มีเลย เหี้ย โอ้ ไฟ wyvern โอเค wyvern ไฟโอเคอยู่อยากได้ไฟพอดีไม่อยากได้สายฟ้าอยากได้พิษอยากได้ไฟพอดีชิบแม่ มันมี มีอีกปะวะ เฮ้ยหลังกูอะไร ไม่มีคิดไปเองคิดไปเอง คิดไปเองนะครับโอ้โห เราจะหาตรงอื่นต่อนะครับผมในวันนี้ โอ้มีเกิดอีกเราจะไปหลายๆฟอง
ไปเลยนะ อย่าให้กูเห็นอีก จำไว้นะครับน้องๆอย่าหาเรื่องคนอื่นมั่วตัวถ้าคุณยังไม่รู้จักเขาดีพอ
สำหรับการ ทำไข่มาก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะตัดไปตรงที่อยู่บ้านเลยนะครับ โอเคครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับผมแล้วกลับมาถึงบ้านผมกดลืมอัดนะครับจังหวะนั้นผมก็ เอ ยังไงอะไปฟาร์มของมาทำ standing torch เดี๋ยวฟักไข่ wyvern นะครับผม ก็เดี๋ยวฟักกันเลยนะครับผม ไม่สิใส่เดี๋ยวยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ใส่ไม้ เดี๋ยวเราจะลองที่สี่อันก่อนนะครับผมว่าจะพอดีไหม กรอบนะครับผม ทูโคนะครับผมก็ต้องเพิ่มนะครับ ไม่พอว่ะ หรือต้องเป็นอันนี้เลยว่าแคมป์ไฟ หินกัน เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นอันนี้ดูก่อนเตาย่างเผื่อจะช่วย
กูแบนมึงละไอ้สัตว์ กูไม่ไหวละ เหี้ยตายซะไอ้โง่ แก มึงเป็นเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ ไอ้ควาย เป็นเหี้ยอะไร ไอ้ขาขวดพ่อมึงอะเลิกแม่งมาดิ ไอ้สัตว์
เอาละครับผู้ชมตอนนี้ก็ได้อุณหภูมิที่พอเหมาะแล้วนะครับผม ก็ใช้ไปเยอะพอควรเลยนะครับผมเอ่อประมาณเกือบเกือบยี่สิบอันได้นะครับผมก็ รอห้านาทีนะครับผมจังหวะนี้ เพราะผมผมปรับการโตไอ้ปรับการโตแล้วกันนี้ของมัน ให้มันฟักเร็วมากแล้วก็โตเร็วมากด้วย และเป็นมังกรไฟเลเวลร้อยห้าต้องมาดูเพศนะครับว่ามันเพศอะไร การเร่ง speed คลิปให้นะครับผม เหตุการณ์อุบิเหตุนะครับผมเนื่องจากว่าฟืนมันดับนะครับผมก็เลย อ่าแก้ปัญหาด้วยการ เปิดเตาที่เหลืออยู่แล้วก็เออ ตัดไปใส่ที่ใหม่ด้วย อ๋อ ขออนุญาตนะครับมันแหลก ฮะ เนื่องจากมีการแทง wyvern ของตัวเองตายเกิดขึ้นนะครับผม ผมจะขอทำการเสกเป็น wyvern เด็กมาใหม่นะครับผม ก็เอ่อ เลเวลก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ เอ่อเนื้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 อ โตเร็วเป็นบ้าเลย ก็คลิปนี้ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่าเออมีการตัดไปตัดมาเยอะแยะไปหมดแล้วก็มีแต่ปัญหานะครับไหนจะเกม lag เพราะว่าเอฟเฟกต์ไฟไหนจะ wyvern โดนเกี้ยงโดยหอกนี่ตายโหงไปหนึ่งตัวนะครับผมแล้วสีน้องสวยด้วยนะตัวนั้นอ่ะ แล้วก็ถือว่าวันนี้ภารกิจสำเร็จนะครับผมก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ